มาพร้อมกับรถที่จะกลับมาอีกหนึ่งคันเปลี่ยน
ไปแล้วก็ซุ่มหนึ่งเหมือนควนนี่ตายแล้วนี่หักแอกหักแอกเป็นนี่ลีแล้ว ซุ่มนี่หักแอกหักแอก
ออกลูกอย่างนี้ออกแล้ว น้ำข้ามมึงแตกอย่างนี้
ขออนุญาตขอสายด้วยนะครับ ขอเส้นทางเปิดเส้นทางให้ด้วยครับนำส่งผู้ป่วยฉุกเฉินครับนนท์จากรพ.สต.ครับ
ขอออกซิเจนหน่อยได้ไหม หายใจไม่อิ่มเยอะหน้าอกยุบ ปล่อยออกซิเจนได้ไหม
Parking จาก loading เปลี่ยน
Parking เปลี่ยน
เลิกเปลี่ยน
ขออนุญาต parking loading ขอเปิดเส้นทางให้ด้วยครับนำส่งผู้ป่วยฉุกเฉินจากรพ.สต.สู่โรงพยาบาลครับ เปิดแล้วเปลี่ยน เปิดแล้วทำไมมันออกไม่ได้ ติดรถดับเพลิงไหม มาเลยจดมาเลย
หนีรถออก หนีเหลือง
Loading ต้องการรถอะไรท่าน
เอาก่อนขอก่อน เพราะว่าอยู่ในป่า
Loading จาก parking ต้องการอะไรลงเข้ามาใหม่
00เปลี่ยน Parking จาก loading
2
ขอเจ้าหน้าที่มาช่วยเคลื่อนย้ายด้วยเปลี่ยน
ไปแล้วเรียนเหลือแต่พอคลอ เดี๋ยวนั่นใช้ได้หมดไปแล้ว
Loading อยู่206
ขาหักน้ำบ่นี่
6 ขอชุด